สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะซิต้าจะมาแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับคนเยอรมันนะคะ คนเยอรมันเวลาดื่มสุราหรือว่าแอลกอฮอล์เขาจะเป็นถ้าเขาฉลองอะไรสมมติว่าฉลองปีใหม่นะคะ เขาก็จะเอาแก้วสองใบมา แล้วก็ชนกันแล้วก็จะบอกว่า Prost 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 ก็เหมือนชีสนะคะ เป็นภาษาอังกฤษ แล้วถ้าเขาบอกกันอย่างนั้นเขาก็ต้องมองในตากันนะคะแบบมองในตาแล้วก็บอกว่า Prost เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าคนเขาไม่ได้มองในตากัน ก็จะมีเพศสัมพันธ์ไม่ดีเป็นเจ็ดปีเลยนะคะ <laughs> ใช่แล้วเขาก็บอกเล่นๆกันไปจะได้ดูดวงตากันตลอดเลย ถ้าคุณไปเที่ยวเยอรมันแล้วก็ไปกินข้าวแล้วก็ไปดื่มกับคนเยอรมันก็อย่าลืมมองตากันนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ ถ้าคุณชอบวิดีโอที่ดีและมีประโยชน์แบบนี้ ขอฝากกดไลค์กดแชร์ในเพจ SITA's Life with German ด้วยนะคะ ตอนนี้ซีต้ามี private coaching แล้วก็มีคอร์สเกี่ยวกับเรียนภาษาพื้นฐาน เรียนพื้นฐานเป็นภาษาเยอรมัน ถ้าคุณสนใจก็ทักมาใน inbox ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ Auf Wiedersehen!